สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนเช้าเช้า น้องแมวนอนเล่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้องแมวนอนเล่น อยู่บนบ้านโคมพันนี่แหละค่ะ ดูนกเสร็จเรียบร้อยก็ลงมานอนเล่นค่ะ หยอกล้อกันไป สนุกสนาน เจ้าตัวเล็กน่ะก็จะไปแกล้งเพื่อน ไปหยอกเพื่อนถ้าไม่สู้แล้วก็จะร้อง <laughs> ครับผม มาหาแม่มาลูกมา โอ้ มามาลูก มาหาแม่ดีกว่าเนาะ มาลูกมา โอ้ย คุณแม่ คุณแม่เล่นแรง คุณแม่เล่นแรง หนูต้องมาอยู่กับคุณ คุณแม่ทองเทาเล่นแรง หนูต้องมาอยู่กับคุณแม่นี่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเด้อ นี่ค่ะคำพันธุ์มาถ่ายให้ดู น้องแมวแต่ละตัวนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ ถ่ายใกล้ๆเลย อันนี้ใครนี่ น้องกวางแสนสวยค่ะ ผมชื่อน้องกวางแสนสวยครับ นี่ค่ะน้องกวางแสนสวย น้องกวางลูกแม่ ง่วงนอนแต่เช้าเลยค่ะ อันนั้นก็จะเป็นเจ้า เจ้าทองดำ เจ้าหมี คุณแม่ทองเทา ทองสี่พันอยู่นู่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้ากวาง อันนี้จะเป็นเจ้า เจ้าอะไรเนี่ย อืมได้อเดกระเดยอเดกระเดย เจ้า เจ้าทองกวาวค่ะพี่น้อง ตัวนี้เจ้าทองกวาว หันหน้ามาดูที่ทองกวาว หันหน้ามาดูกล้องสิลูก รู้สึกว่าเขาจะทำความสะอาดมือเท้าค่ะ ทุกตัวเลยค่ะนี่ค่ะ ลูกแม่อาดุกระดุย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 ค่ะ ตอนเช้าเช้า ดูนกเสร็จแล้วก็จะนอนเลยเหรอลูก หืม ดูนกเสร็จแล้วจะพากันนอนเลยเหรอคะ นู่นค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ ทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะ แต่คนที่สนใจนก ไม่ห่างหายก็คือเจ้าเสือทองค่ะ โน่นอยู่บน อยู่บนโต๊ะเลยค่ะ รอดูนกแล้วนั่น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 เสือทองอยู่ข้างบนนะคะ เอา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  เมื่อคืนได้นอนไม่อิ่มเหรอลูกเป็นไง หืม ทองดำ ทองดำครับ ทองดำครับเดี๋ยวไปดูทองดำใกล้ๆตาอยู่ไหนลูก ไหนตาไหนปาก นี่คือทองดำนะค่ะนี่ น่ารักมากเลยค่ะดำดำ มีส่วนขาวอยู่นิดเดียว ทองดำนี่ก็จะเป็นสีดำกับสีขาวปวดอ่ะปวดเบิ้งตาพี่น้องเบิ้งเบิ้ง นะฮักนะฮักเบิ้งคุมพันไทยใกล้เบิ้งเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นู่นน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลย ครับผมนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ทำความสะอาดขน สวัสดีครับผมชื่อทองดำครับผมชื่อทองดำครับเลียปากรวดๆอยู่พี่น้อง ผมชื่อทองดำครับผม ไป เดี๋ยวไปหาเจ้าทองสี่พันก่อน ทองสี่พันสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อทองสี่พันครับทำอะไรอ่ะลูกนอนเหรอ ผมจะนอนครับทำความสะอาดมืออดึกกระดุยอดึกกระดุยอดึกกระดุย น่ารักมากค่ะ อดึกกระดุยอดึกกระดุยอดึกกระดุย ทองสี่พันครับ ดูค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะแต่ละตัว เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาจะเป็นอะไรจะหาแม่แล้วลูกจะหาแม่แล้วโอ้เล่นกับแม่ดูเล่นกับคุณแม่ครับเขาจะจับเบาๆนะ จับมือเราเบาๆแบบทนุถนอมครับผมโอ้ กัดมือแม่เล่นนะลูกอืม ดุกกระดุยอดุกกระดุยอดุกกระดุยอดุกกระดุยนี่ค่ะแสดงถึงว่าเขามีความสุขค่ะอดุกกระดุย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 นี่นอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ดูคุณแม่ทองเทา คุณแม่ขาสวัสดีค่ะ คุณแม่ขาสวัสดีค่ะนี่คุณแม่ทองเทานะคะ คุณแม่ขาสวัสดีค่ะ คุณแม่ทองเทาขา ทำความสะอาดพี่น้อง ทำความสะอาดอยู่เลยนี่ ทำความสะอาดมืออยู่เลย คุณนายแสนสวยอะ ขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดี